มากิน Burger King กันนะครับ นี่เปอร์มาดู นี่เปอร์ออกกล้องแล้ว เปอร์มากินเบอร์เกอร์กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์หมูอะเปอร์เปอร์หยิบชิมแป้งก่อนนี่ ชิมแป้งนี่
เฮ้ยพวกเราว่าแต่เราจะตั้งชื่อวงกันว่าอะไรดีอะ
เป็นยังไงบ้าง รสชาติ
ไม่ได้คิดเลยอ่ะ
Burger King ครับ อืม อร่อย อร่อยครับ ผมชอบกินเบอร์เกอร์ ป้ากินเบอร์เกอร์ไหม ป้ากินเป็นป่ะเนี่ยเบอร์เกอร์ใส่หมูใส่ชีสใส่ผักเผือก ว้าว อืมก็ เดี๋ยว อร่อยไหมครับ แป้งกรอบมาก อืมก็อร่อยไหม หอมไหม
อร่อย
พูดว่าอร่อยของงับดิ อืมเบอร์เกอร์ใส่หมูทอด
มูนฮะ
<laughs> เปิ้ลไม่กินเข้าไปเนี่ยมันเป็นหมูเป็นชีสนะเนี่ยก็เป็นหมูแบบหมูสเต็กอะ อร่อยนะกินหอมมากเลย